ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มของคืนวันเสาร์ที่ 18 มกราคมตามเวลาท้องถิ่นอาริโซนา ฟีนิกซ์ประเทศอเมริกานะคะ เปิดแอป TikTok มาเจอแบบนี้ สามีเคยพูดว่าอ๋อมันก็ไม่ shut off โดยแบบกระทันหันแบบ shut off แบบสีดำหรอก มันจะค่อยๆ ถดหาย ถดถอย ถดถอย ฟีเจอร์มันจะค่อยถดถอยถอยหลังไปจนกว่าจะสักพักหนึ่งถึงจะใช้ไม่ได้ เปิดมาตกใจ <laughs> Shut off ดำเลยจ้ะ กดปุ่มอะไรไม่ได้เลย นอกจากกดปุ่ม Learn More กับ Close App ที่น่าตกใจไปกว่านั้นมาดูตรงนี้ แอป CapCut ที่ตัดต่อ ที่จ่ายรายปีไปแล้ว คือไม่เคยรู้มาก่อนว่า CapCut จะโดนแบบนี้ด้วย ดู เนี่ย CapCut มันไม่ใช่ตัดต่อเพื่อจะลง TikTok อย่างเดียวนะ มันมีแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะ แล้วดูดิ คือแบบประเทศอเมริกาประเทศแห่งเสรีภาพ เสรีภาพกับกูมากเลยค่ะ